พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร ห้า G คือเก่าค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้มีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการปลูกพริกแล้วก็ปลูกพืชผักในกระถางของเฮาสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ปลูกไว้รับประทานเองบ่บ่กี่กระถางก็ได้เก็บกินตลอดทั้งปีสำหรับพริกในกระถางของเฮานะคะพี่น้อง นี่ค่ะ กระถางล้อรถของเฮามีประโยชน์นะคะ การปรุงดินได้บอกพี่บอกน้องไปแล้วนะคะพี่น้องคะ แล้วก็การกำจัดแมลง การป้องกันแมลงก็ได้ลงคลิปไปแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนฉีดกำจัดแมลงไม่ได้นะคะ เราต้องใส่สูตรที่ว่าบ่ได้กำจัดแมลงยากนะคะ บ่รู้ว่าจะได้ผลดีแค่ไหนเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางเฮาก็ก็ได้เฮ็ดแบบนี้ตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่าเขาแตกแขนงเยอะมากเลยนี่ แขนงของพริกของเฮานะคะ การดูแลใส่ใจเป็นสิ่งสำคัญนะพี่น้อง ตัวนี้ใส่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ของยาร่าด้วยจ้ะ ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด มันจะเร่งให้พืชของเฮางามค่ะพี่น้อง หรือจะเป็นสูตร สิบแปด สิบสอง หก ก็ใส่ได้คือกัน มีหยังก็ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง บ่ บ่ได้จำกัดสูตรเลย ว่าแต่มีปุ๋ยใส่ลงเลย <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆนะพี่น้อง แต่ว่าก็ ก็ได้ผลดีอยู่ค่ะ เบิ่งการแตกแขนงของเพิ่นนะคะ ช่วงนี้ปลูกมาได้เดือนหนึ่งแล้ว กำลังจะออกดอกนะคะพี่น้อง ลงทุนแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง ซื้อเบี้ยบักพริกหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่น้อง ซื้อมาสิบถุง ก็มาปลูกในกระถางแบบนี้ ใส่หลุมหนึ่ง ใส่หมดทั้งถุงเลยประมาณสี่ห้าต้นนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งการรับชม รับชมของเฮา เดี๋ยวเฮาจะอธิบายเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของพริกในกระถางของเฮาจะได้ผลแค่ไหน บ่ได้ปลูกขายค่ะพี่น้อง ปลูกไว้กินเองเนาะ บ่ว่าจะเป็นหอมแบ่งหรือพริกก็ปลูกได้คือกัน แต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อย ได้ทั้งสองอย่างเลย ทั้งหอมแบ่ง ทั้งพริกอยู่ในกระถางเดียวกัน ถ้าใส่ปุ๋ยเนี่ยมันจะได้กินทั้งสองอย่างเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละคือสำหรับผู้ที่มักการปลูกเนาะ ป้าจอยมักการปลูกค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นปลูกพืชผักอะไรทุกชนิด เวลาปลูกสำเร็จแล้วก็มาเผยแพร่ให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน ใส่ปุ๋ยสองครั้งแล้วนะคะ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ของยาร่าค่ะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมในแปลงผักของเฮานี่ สำหรับผู้ที่มี มีความคิดอยากจะปลูก อันนี้ก็มาเผยแพร่ให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน ผู้ใดที่ เอ่อ เป็นคนมีอายุแล้วเนาะ สี่สิบห้าสิบปีก็อยู่กับหัวกับสวนของเฮานะคะ ทำงานกลางแดดหลายก็เมื่อยค่ะพี่น้อง ก็เลยต้อง ก็เลยต้องปลูกแบบนี้เพื่อไว้กินเอง รอบๆนี่จะเป็นผักหอมแบ่ง กลางนี่จะเป็นพริกนะคะพี่น้อง two in one ค่ะพี่น้องคะ กระถางหนึ่งได้สอง ได้สองอย่างเลยนะคะ กำลังจะออกดอก บ่ได้ฉีดสารกำจัดแมลงเลยเด้พี่น้องนี่ แต่ว่าใบเพิ่นก็รู้สึกว่าจะเป็นใบ ใบ เอ่อ ใบใหม่ๆอยู่นี่ รู้สึกว่าจะเป็นโรคราน้ำค้าง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง สำหรับพริก พริกพื้นบ้านเราเนี่ย บ่จำเป็นต้องฉีดกำจัดแมลงมากมาย แล้วก็ การที่เราบ่ได้ฉีดสารกำจัดเนี่ย ก็เพราะว่ามันอยู่หน้าบ้าน มันจะมีกลิ่นเหม็นเนาะ เป็นอันตรายต่อ ต่อบุคคลที่อยู่ใกล้ๆ เพราะว่าเราสิ เราปลูกอยู่ใกล้ๆบ้าน บ่คืออยู่สวนเด้พี่น้อง ถ้าอยู่สวนต้องฉีดสารกำจัดแมลงต่อเนื่องกันสามวันเจ็ดวันเลย แต่ว่าตัวนี้เราจะใช้เป็นขี้เถ้าถ่านมาโรยตรงบริเวณ เอ่อ ต้นของเพิ่นค่ะ โรยตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกแล้วพี่น้อง เพื่อที่จะป้องกันแมลงบ่ให้เข้ามาในต้นพริกของเรานะคะ อันนี้ก็ช่วยได้อีกระดับหนึ่งอยู่ ก็เคยใส่ในกระถางปลูกถั่วฝักยาวได้ผลเด้พี่น้อง คาดว่า คาดว่าจะบ่ฉีดสารกำจัดแมลงนะคะ ถึงแม้ว่าใบเพิ่นจะเป็นกูดๆแบบนี้ก็บ่ต้องตกใจนะพี่น้อง เพราะว่าพริกพื้นบ้านของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าดอกยอดกูดก็มีหน่วยให้เราเก็บอยู่แล้วนะคะ ปลูกไว้กระถางบ่ค่อยได้ดูแลเท่าใดดอกค่ะพี่น้อง แค่พรวนดิน พรวนดินเทื่อเดียวเอง ครั้งหนึ่ง ครั้งเดียว รอรับผลผลิตบัดทีนี้ ใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยไปละสองครั้งนะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยสูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดไปสองครั้ง ถ้าเกิดมันออกดอกกำลังออกดอกเราต้องเปลี่ยนปุ๋ยเป็นสูตรเสมอนะคะ เพราะว่าสูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนี่มัน มันจะออกยอด พอมันเป็นดอกแล้ว เขาจะค่าความงามอยู่ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ ซื้อมาเทื่อละกิโลค่ะพี่น้องคะ กิโลหนึ่งก็สิได้ใส่บักหลายเทื่อเลย อ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะ แดดออกมาแล้วนะคะ สำหรับผู้ที่คิดอยากจะปลูกพื้นที่น้อยๆก็ปลูกได้ ขอให้มีแดดส่องให้ทั่วถึง เพราะว่าพืชของเรามักแสงแดดนะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ มีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกพี่บอกน้องคือเก่าเนาะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ